ด้านความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับทาง ตำบลห้วยแก้ง ก็ได้มีการรณรงค์นะครับ และก็ส่งเสริมให้กับทุกชุมชนนะครับ ได้มีการปลูกผักไว้บริโภคนะครับ โครงการพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ที่ว่างสร้างอาหาร และมีการส่งเสริมสถาบันการศึกษา เช่นโรงเรียนนะครับ แล้วก็วัดนะครับได้มีการปลูกผักไว้บริโภค ซึ่งในพื้นที่ของตำบลห้วยแก้งเรามีการใช้ธรรมนูญนะครับในระดับตำบลในเรื่องการปลอดสารเคมีนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคนะครับได้มีความปลอดภัยในเรื่องทางด้านอาหารในพื้นที่ของตำบลห้วยแก้งนะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับไว้บริโภคในหมู่บ้านและชุมชน ก็ได้มีการรณรงค์นะครับในการเลี้ยงปลาในบ่อนาของตนเอง การส่งเสริมการเลี้ยงกบในกระชัง การเลี้ยงโคกระบือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนด้วย แล้วก็การแปรรูปอาหารเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้นำอาหารนะครับไว้บริโภคนอกฤดูกาล ตำบลห้วยแก้งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวเกือบ 100% ของพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับก็มีการส่งเสริมอาชีพนะครับเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะครับ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจิ้งหรีด การทอผ้าสานตะกร้าพลาสติกเพิ่มรายได้นะครับในหมู่บ้านและชุมชนนะครับโดยเป็นกลุ่ม แล้วก็การแปรรูปอาหารนะครับ เช่นการทำข้าวเม่าหอมหมู่บ้านบะนางเจิม เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านและชุมชน เรื่องของการออมตำบลห้วยแก้ง ก็ได้มีการส่งเสริมประชาชนนะครับ ได้มีเงินออม รู้จักออมและนำเงินไปจัดสรรสวัสดิการให้กับสมาชิก เช่น ออมทรัพย์เพื่อการผลิตทั้ง 12 หมู่บ้าน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลห้วยแก้ง กองทุนขยะนะครับ และก็กองทุนหมู่บ้านทั้ง 14 หมู่บ้าน การทำประกันชีวิต การนำเงินฝากกับทางธนาคาร ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย การสำรวจนะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ จากทางสภาองค์กรชุมชนนะครับ บ้านพอเพียง 8 ครัวเรือนแล้วก็มีการสร้างบ้านกาชาด 2 หลัง ในเรื่องของระดมทุนนะครับ ความช่วยเหลือ เช่นเหตุอัคคีภัยนะครับ เกิดขึ้นในระดับตำบลนะครับ ก็มีการระดมทุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวตำบลห้วยแก้งนะครับ ระดมทุนนะครับในการช่วยเหลือเบื้องต้น ความพร้อมนะครับรับมือกับภัยพิบัติทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ง ร่วมกับฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ได้มีการจัดอบรมผู้นำฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของตำบลห้วยแก้ง เหตุฉุกเฉินภัยพิบัติหรือว่าอัคคีภัย แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับช่องทางทางติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มไลน์นะครับในระดับตำบล เบอร์โทรศัพท์แจ้งเหตุฉุกเฉินในกรณีเกิดเหตุภัยพิบัติอุบัติเหตุในพื้นที่เป็นการยกระดับความปลอดภัยนะครับ กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของตำบลห้วยแก้ง การปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปรับภูมิทัศน์ในเขตพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน การทำความสะอาดหรือร่องระบายน้ำเพื่อลดปริมาณของยุงลาย ลดไข้เลือดออกในพื้นที่ของตำบลห้วยแก้งนะครับ ในการส่งเสริมนะครับในด้านประชาธิปไตยนะครับในระดับหมู่บ้านและตำบลนะครับ ก็ได้มีการส่งเสริมนะครับในเรื่องการของประชาคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชาคมนะครับในกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านและชุมชนนะครับ การประชาคมในการทำแผนของระดับตำบลนะครับ แล้วก็ในการรณรงค์เชิญชวนพี่น้องออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกระดับ ด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติด ซึ่งตำบลห้วยแก้งนะครับก็ได้รับทุนนะครับจากกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้งหมด7หมู่บ้าน เพื่อรณรงค์นะครับในการป้องกันยาเสพติด แล้วก็ชุมชนนะครับเข้มแข็ง ซึ่งทางตำบลห้วยแก้งก็ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนเข้มแข็งป้องกันยาเสพติด ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอกุดชุม สถานีตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรตำรวจภูธรภาค 3 จัดกิจกรรมชุมชนเข้มแข็งป้องกันยาเสพติด มีการคัดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อให้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านสีขาว ด้านการบริหารจัดการชุมชน ชุมชนในตำบลห้วยแก้ง มีการเก็บข้อมูลจปฐ กชช 2 ค และนำข้อมูลที่ได้มาจัดทำเป็นแผนพัฒนาตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในการจัดกิจกรรมโครงการ เช่น สร้างบ้านให้กับครัวเรือนผู้ด้อยโอกาสด้านที่อยู่อาศัยร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชน การอบรม การจักสานตะกร้า การทำไม้กวาดดอกหญ้า การส่งเสริม การปลูกผักสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ตำบลห้วยแก้งร่วมกับทีมปฏิบัติการของตำบลห้วยแก้งในด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำข้อมูลจาก TPMAP มาวิเคราะห์และแยกแยะสภาพปัญหาของครัวเรือน มีการจัดทำแผนในการช่วยเหลือครัวเรือนที่ตกเกณฑ์โดยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร สภาองค์กรชุมชนตำบลห้วยแก้ง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยโสธร สร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาส และก็มีการซ่อมแซมต่อเติม รวมทั้งมีการตรวจเยี่ยมติดตามอย่างต่อเนื่อง ด้านเรื่องแหล่งทุนของชุมชน ตำบลห้วยแก้งมีกองทุนชุมชนที่หลากหลาย เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนขยะนะครับ และก็กองทุนสวัสดิการชุมชนของตำบลห้วยแก้ง โดยมีการบริหารกองทุนโดยใช้หลักธรรมาภิบาลโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ โดยมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาของสมาชิก เช่นการให้ทุนกู้ยืมไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับสมาชิก การจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกในกรณีเสียชีวิต การนอนโรงพยาบาลให้เป็นทุนการศึกษา และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมทำความสะอาดในหมู่บ้านและชุมชน ช่วยเหลือผู้พิการในระดับตำบลห้วยแก้งครับ ในด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลห้วยแก้งมีการรวมกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน และมีการพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายและทันสมัย เช่นกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าของบ้านห้วยแก้ง กลุ่มข้าวเม่าหอมของบ้านบานนางเจิมหมู่ที่ 7 กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชุมชนตำบลห้วยแก้ง กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองของบ้านคำเก้าหมู่ที่ 4 และบ้านโนนใหญ่หมู่ที่ 9 มีการส่งเสริมช่องทางตลาดให้กับกลุ่มอาชีพในระดับตำบล เช่นตลาดสีเขียวตำบลห้วยแก้ง การนำสินค้าไปจำหน่ายในงานระดับอำเภอ เช่นงานบุญคุณลาน บุญบั้งไฟ และขายผ่านทางออนไลน์ครับ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ คนในชุมชนตำบลห้วยแก้งมีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่นการลดรายจ่าย มีการปลูกพืชผักในครัวเรือนเพื่อบริโภค เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค การถนอมอาหาร การแปรรูปอาหาร การเพิ่มรายได้ การสร้างอาชีพเสริม เช่น กลุ่มจักสาน กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า กลุ่มทำข้าวเม่าหอม กลุ่มทอผ้า กลุ่มเกษตรอินทรีย์ วิสาหกิจชุมชนตำบลห้วยแก้ง กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มีการส่งเสริมให้คนในตำบลนะครับให้มีการออมกับกองทุนชุมชนต่างๆ มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนในระดับตำบลห้วยแก้ง ที่สามารถมาเรียนรู้และศึกษาดูงานได้ เช่น ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลของนายสำรวยมีชัย กองทุนขยะชุมชนตำบลห้วยแก้ง ศูนย์เรียนรู้กลุ่มอาชีพข้าวเม่าหอมของบ้านบานางเจิม ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของบ้านคำเก้าน้อยหมู่ที่ 14 ครับ สำหรับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลห้วยแก้ง มีการจัดกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ง ปลูกป่าชุมชน บริเวณโคกสนามม้าบ้านห้วยแก้งหมู่ที่ 13 การปลูกป่าในพื้นที่วัดป่าพุทธธรรม การพัฒนาหมู่บ้านทำความสะอาดหมู่บ้านให้มีความสะอาดและสวยงาม การขับเคลื่อนกองทุนขยะเพื่อการจัดการขยะตั้งแต่ระดับต้นทาง การปล่อยปลาและการอนุรักษ์พันธุ์ปลาบริเวณหนองน้ำลำห้วยแก้ง และบริเวณหนองน้ำแต่ละชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้และการพึ่งพาตนเอง ชุมชนตำบลห้วยแก้ง มีการรวบรวมองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น และสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สามารถถ่ายทอดได้ โดยทุกหมู่บ้านมีศูนย์เรียนรู้อย่างน้อยหมู่บ้านละ1แห่งทั้งหมด 14 หมู่บ้าน การสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนาของชุมชนตำบลห้วยแก้ง ตำบลห้วยแก้งได้มีการบูรณาการนะครับในการขับเคลื่อนเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนทางภาครัฐนะครับภาคเอกชน แล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆนะครับในการพัฒนาเครือข่าย เช่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุตำบลห้วยแก้ง แล้วก็เครือข่ายนะครับกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในการขับเคลื่อนของตำบลห้วยแก้ง รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐในระดับอำเภอและท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาการทำงานร่วมกันในการพัฒนาตำบลห้วยแก้ง ให้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในมิติของความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนครับ